ฮอตมากๆเลยนะตอนนี้มิกซ์สหภาพ
โอ้โห น่ารักจริงๆเลย
น่ารักมากคือหน้าละอ่อนเด็กมากเลยนะ
อืม โอ้
คือแบบว่า
เด็กมากเลยอยากพรากผู้เยาว์เลย
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะหยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนว่ามิกซ์สหภาพล่าสุดได้เข้ารับรางวัลพระราชทานเด็กและเยาวชนดีเด่น
โอ้โห คุณดูสิหน้าแบบนี้หุ่นแบบนี้ไม่น่าเยาวชนเลยเนาะ จริงๆแล้วอะ
<laughs> คือแบบจริงๆเขาปังมากนะ
โอ้โห
คือหน้าตาอะไรต่างๆแล้วผลงานเขาก็ดีทุกเรื่องแล้วต้องบอกเลยว่าได้สาขาสื่อมวลชนเพื่อเด็กและเยาวชนที่ป้องกันปัญหาสังคมด้วย
ค่ะ โอ้โห
สาขาแบบดูคุณธรรมเนาะ
น่าภูมิใจจังเลยอะ
ใช่ แฟนๆ เนี่ยเรียกว่าเข้าไปแบบว่าแสดงความยินดีกันมากมาย จนส่งผลให้ #BeProudOfMix เนี่ยเรียกว่าพุ่งแรงติดเทรนด์ Twitter เลย
โอ้โห ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกแล้ว
ติดเทรนด์ทุกคนนะตอนนี้นะคะ
ติดเทรนด์ทุกคนดูสิ ใส่กิฟต์เลยอ่ะ
ใส่กิฟต์เลย
โอ้ตอนแรกบอกว่ารับรางวัลอะไรนะ เยาวชนดีเด่น โอ้ฉันนี่มาตกใจ
อ่ะ
โอ้ยเยาวชนเหรอเนี่ย
<laughs> เอาเป็นว่าคือแบบสมรางวัลนะ
สมรางวัลน่ารักจริงๆ
และทีนี้ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของผลงานล่าสุดขายของให้เขานิดนึง
ขายของนิดนึง
ผลงานล่าสุดนะคะ เรื่อง Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่
โอ้หิวเลย
เดี๋ยว
ช่วงตอนเย็นแบบนี้พระจันทร์มันไก่
พระจันทร์มันไก่นึกถึงข้าวมันไก่เลยแต่ผลงานที่น่าสนใจด้วยนะ เพราะว่าเขามากับคู่ซีเอิร์ธพิรพัฒน์ด้วย
ค่ะ โอ้โห
เรียกว่าเป็นผลงานที่น่าสนใจหลายคนก็ไปติดตามกันได้
ค่ะ
ทั้งนี้ก็คือแสดงความยินดีกับหนุ่มมิกซ์สหภาพด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้เอง
ยินดีด้วยค่ะ
ไม่น่าจะได้มันง่ายๆอยู่แล้วนะ น่าจะแบบต้องพยายามมากๆแบบทำผลงานหลายเรื่องถึงแบบมาได้รางวัลนี้นะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยจริงๆค่ะ
โอ้
เห็นไหม
ค่ะ